General Radahn is cursed ever to wander.
แม่ทัพรา ดานระเหเร่ร่อนมานาน
Eaten from the inside by Malenia's scarlet rot,
ความเสื่อมสลายสีแดงของมาเลเนีย
his wits are long gone.
กัดกินเขาจากข้างในจนเสียสติ
Now he gathers the corpses of former friends and foes alike,
เขารวบรวมศพ อดีตศัตรู และเพื่อนร่วม ทัพ
gorging on them
มากัดกินดังสุนัข
like a dog. Howling at the sky.
และร้องคร่ำครวญขึ้นฟ้า
But now, we must make
งั้นมาเริ่มกันเถิด
Oh, gathering of champions!
เหล่าผู้ กล้าเอ๋ย เทศกาลเริ่มขึ้นแล้ว
The revels begin! The celebration of war!
นี่คือเทศกาลสงคราม
The Radahn Festival!
เทศกาลราดอน เนินทรายคร่ำครวญ ลาวดาว ผู้พิฆาตดาว ไม่ใช่โอ้ย เฮ้ยข้ายังไม่ทันโดบของเสร็จเลยมา โอ้โหโดนไปจุกๆ นี่ กิ้งไม่ทัน ถ้ามันอยู่ไกลขนาดนั้นวะเนี่ย เรียกหมาดีกว่า มา พอเล่น เข้าใกล้มันก่อนนะ ยิงรัวเลยว่ะโอ้อะไรวะเนี่ย โอ้มีอย่างนี้ด้วยเหรอ ยิงไปคนละทางกับข้าเลยท่านแม่ทัพ ข้าอยู่ทางนี้ เฮ้ยโอ้โห ดาบเบลอเลยเฮ้ย ย่ำไม่โดน เฮ้ยดูเหมือนมัน <laughs> มันขี่ม้าอยู่หรือเปล่าวะเนี่ย <laughs> โอ้ตัวเบลอเลยดูดิม้ามันคอตกเลยอะ ลาดานท่านทำข้าขำนะเนี่ยโอ้ย ม้าตัวกระจิ๊ดเดียวเอง วิ่งได้ไงวะเนี่ย <laughs> โอ้ยแย่แล้วเราขำมากไปมะ จังหวะนี้แหละ เปิดฉากสับเข่าหน่อย เห็นตัวใหญ่นี่มันฟันเร็วเหมือนกันนะเนี่ย นี่แน่จังหวะนี้เนี่ย เฮ้ยท่าแล้วเนี่ยโอ้ ไม่โดน ท่าอยู่ตรงนี้ เต็มเต็มอ่ะ <laughs> ง้างนานมากเกร็งไปหมดทั้งตัว <laughs> ดีนะไม่โดดนี่แน่ โอ้ย โอ้โห โอ้อะไรเนี่ย อ๋อ ไม่โดนไม่โดน หมุนจนมันตาลายแล้วเนี่ยนี่แน่หมุนจนมันตาลาย โอ้ทอเลน มา เอ๊ะ ท่าน <laughs> ท่านไปไหนละ เลือกทอเลนออกมาแหละจังหวะนี้ว่างๆเฮ้ยเราเนี่ย โอ้ โดนไปคงจุกแน่เลยท่าเมื่อกี้ <laughs> อะไรเนี่ย เอ้ยมันลื่นอย่างกับสเก็ตเลยอ่ะโอ้โห สารม้ามันว่า นั่นมันดีดได้ด้วย ว้าว อ้าวอ้าวข้าหมุนอยู่ตรงนี้ <laughs> เสร็จข้าดินี่เนี่ยท่าน มหารูนราดอน